สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะไปกันที่กศน.อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน ได้ปรับภูมิทัศน์กศน.งามตาประชางามใจค่ะ ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงพออยู่พอกินค่ะ ทางด้านนางบุษราเขื่อนแก้วผอ.กศน.อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน ก็ได้กล่าวว่าจากการที่ได้มาอยู่ที่อำเภอเวียงสาก็มีนโยบายให้กับครู และบุคลากรทางการศึกษานะคะ ได้มาร่วมด้วยช่วยกันปรับภูมิทัศน์ โดยใช้พื้นที่เป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ในการปลูกผักสวนครัวกิน และแจกจ่ายภายในสำนักงานค่ะ เพื่อให้บุคลากรทางการศึกษานะคะ ได้ผ่อนคลายจากการทำงานค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของกศน.อำเภอเวียงสานะคะ ก็ มาเริ่มฟื้นฟูกับคณะคุณครูบุคลากรทุกคนค่ะว่าที่เราว่างเปล่าอยู่ เราพากันมาปลูกผักไว้เป็นอาหารกลางวัน เวลาเรามาประชุมมาส่งงานร่วมกัน ก็มีผักมากมายหลายอย่าง มีต้นหน่อไม้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะชวนคณะครูว่าเวลาทำงานเครียดๆกับข้อมูลที่งานแล้ว ละสายตาจากคอมพิวเตอร์ก็มาช่วยกันกับผอ.ทำเพาะพันธุ์ของถุงเพาะพันธุ์ของ ต้นกล้าของผักเช่นคะน้าผักกาดกวางตุ้งอะไรที่เราหว่านอยู่ในแปลงนะคะ ก็คนละห้าถุงสิบถุง พอเราอนุบาลเลี้ยงให้โตแล้วคุณครูก็เอาไปใช้ที่กศน.ตำบลได้ ก็เราจะมีอุปกรณ์ไว้ให้คุณครูนะคะ แล้วก็ดินดินนี่เป็นดินจากริมแม่น้ำที่เราหามาจากเครือข่ายเอา มาให้เรานะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็ฟื้นฟูของไม้ผล ต้นไม้ผลนี่เราก็คุยกันกับคณะครูว่าปีนี้มะม่วงเราก็ออกดอกเยอะมากกระท้อนแล้วก็เงาะกระท้อนนี่แล้วก็คุณครูก็บอกว่าปีนี้เราต้องห่อกระท้อนแล้วค่ะผอ.แล้วก็ ในส่วนของ ใต้ต้นที่มันมีใบ ร่วงลงมาเนี่ยเรา ให้ ช่วยกันกับคณะครูใครว่างก็มารดน้ำไว้ เราจะเตรียมไว้เพื่อเรื่องของเราจะไปศึกษาเรื่องของเห็ดโคน แล้วเห็ดชนิดต่างๆที่ ที่บ้านครูเจี๊ยบพารวยที่เชียงรายนะคะ แล้วเราก็จะมาทำกัน คุณครูก็จะมาทำความตกลงร่วมกันว่าผอ.เราพัฒนาปรับปรุงตรงนี้แล้วมันดีแล้วเราได้กินทุกวันเนี่ยเรามาตกลงร่วมกันว่าทุกวันที่สิบห้าของเดือน เราจะมาช่วยกัน ในเรื่องของพัฒนาปรับภูมิทัศน์ให้งามตา เราปรับภูมิทัศน์เรื่องการทำรั้วของกศน.อำเภอนี่แรงงานครูหมดเลยค่ะช่วยกันทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ คุณครูต่อยอดคือว่าเพาะจากตรงนี้เสร็จเอาไปต่อยอดที่กศนตำบล ก็เอาไปเพาะปลูกต่อที่กศนตำบลเราบอกเลยต้นกล้าต้นพันธุ์นี่สามารถแบ่งไปที่ตำบลได้เลย แต่ว่าที่กศนอำเภอเนี่ยกลางวันถ้าคุณครูทำอาหารกินอยู่ร่วมกันเสร็จแล้วมันเหลือละกินไม่ทันค่ะ ให้คุณครูเอากลับ ไปกินที่บ้านได้นะ ตอนช่วงใหม่ๆที่เรากำลังฟื้นฟูขึ้นมาเนี่ยนักศึกษาจะมากศนตำบลละห้าคนบ้างสิบคนบ้างก็จะให้คณะครูพามามาเรียนรู้แล้วเราให้กพชนักศึกษาค่ะแล้วก็ เราก็ เสริมนักศึกษาไปด้วยว่าการปลูกผักให้พออยู่พอกินนะนักศึกษาก็สามารถไปทำใน แล้วเราก็บอกในครัวเรือนของตัวเองแต่เราก็บอกข้างๆบ้านในหมู่บ้านนะถ้าอยากได้ต้นอะไรก็มาเอาไปได้ค่ะชาวบ้านก็แวะมาอยู่เมื่อก่อนเราเป็นแค่สถานศึกษาพอเพียงตอนนี้เราจะขอเข้ารับการประเมินเป็นศูนย์เรียนรู้ เราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าต่อยอดกับศูนย์เรียนรู้ของทางอำเภอด้วยค่ะ